แต่แบบน้องชายนะ แบบน้องชายแท้ๆกูเลย กู กูไม่มีอะไรจะให้มึงเป็นที่ระลึกอะ กูก็ ถือว่าเป็นของขวัญฉลองติวจบ มึงจะได้ดูเวลาไง เวลามึงสอบอะจะได้ไม่ทำเวลาเกินอีก
ขอบคุณมากนะพี่ ขอบคุณ สำหรับทุกอย่าง ทุกอย่างที่ผ่านมาเลย งั้น เดี๋ยวผมขอตัวนะ
ยืนดิ นี่มึงจะเปลี่ยนชุดเองหรือว่า ให้กูช่วยเปลี่ยนให้ก็ได้นะ
เฮ้ย ไม่ต้อง กูยังไม่ได้คิดบัญชีกับที่มึงทำให้กูหึงเลยนะเว้ย
แผนในแมนปะวะกูไม่รู้อะไรมาซะหน่อย แต่ถ้ามึงโกรธกูเนี่ย มึงจะ ลงโทษกูทั้งคืนตรงนี้เลยก็ได้นะ
เฮ้ยอย่า เดี๋ยวพี่กูเห็น เอ้า แล้วพี่กูอะ
พี่มึงอะนะ เมาล่วงไปแล้ว กูก็เลยให้แมนพากลับไปนอนสบายๆที่ห้อง จะได้ไม่มาขัดจังหวะเวลาของกูกับมึงไง
เฮ้ย แล้วป่านนี้ไอ้แมนมันไม่แดกพี่กูแล้วเหรอ
เชี่ย ไม่ได้แมนมึงเป็นสุภาพบุรุษมึงเป็นสุภาพบุรุษ
อะไรเนี่ย
มึงไม่ไหวเว้ย
เพื่อนกูถึงมันจะตลกเลอะเทอะอะไรอ่ะ มันก็เป็นสุภาพบุรุษนะเว้ย ไหนบอกพี่มึงกลับอีกอาทิตย์เนี่ย
มึงก็ลองไปถามเพื่อนมึงดิ ว่าทำอะไรพี่กูไว้อะ
ลองนี่ ดูไหวไหมเนี่ย เชี่ยแม่ กูไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
พี่กูหนีกลับบ้านแทบไม่ทัน แล้วก็ไม่ต้องให้พี่กูอยู่ถึงอาทิตย์หรอกนะเพราะแค่วันเดียวอะพี่กูก็จับได้แล้ว
คือมึงจะบอกว่าพี่มึงรู้ว่าเราเป็นแฟนกันเพราะว่า มึงย้ายมาอยู่กับกู
แล้วไม่ใช่หรอ
เห็นพี่มึงบอกว่าน้องชายเขาฟังสครับมาทั้งชีวิต อยู่ดีก็มาฟังเพลงอินดี้เฉยเหมือนมีคนป้ายยามา แล้วเนี่ยพี่มึงมาเจอซีดีเพลงอินดี้กูบนโต๊ะ เขาก็จำได้แล้ววะ ว่ากูเป็นคนพิเศษของมึง
มัวแล้ว กูแค่อยากลองฟังเพลงแนวอื่นบ้างปะ ไม่ได้เกี่ยวกับเพลงมึงชอบซะหน่อย
อ่ะงั้นนี่ งั้นกูโหลดเพลงอินดี้มาเต็มเครื่องเลยใหม่ๆ ฟังปะ
ทำไมกูต้องฟังด้วย
เดี๋ยวเข้าน้ำก่อน รอยยิ้มสารวัตร ฮัลโหลฮัลโหล test test มึงอ่านยังไงบอส
ที่โดนใจทีมงาน ร่วมแสดงความคิดเห็นกับ